ธรรมะสำหรับคนที่อยากเป็นคนดี แต่มันยากจัง คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ฉันก็อยากเป็นคนดี ฉันก็อยากพูดดี ฉันก็อยากคิดดี ฉันก็อยากใจเย็น แต่มันยากจัง ยาก เพราะคนรอบตัวไม่เข้าใจ ยาก เพราะสังคมบีบให้เราต้องแข็งกระด้างขึ้น ยาก เพราะบางทีเราก็เหนื่อยเกินกว่าจะยิ้มต่อไปได้ บางวัน เราพยายามอดกลั้น แต่ข้างในก็ปวด บางวัน เราอยากให้อภัย แต่ใจมันยังไม่ไหวจริงๆ บางวัน เราอยากเข้าใจคนอื่น แต่แค่ตัวเองยังเอาตัวไม่รอด ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้ผิดเลยครับ การเป็นคนดี ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะถ้าเป็นเรื่องง่าย โลกนี้คงมีแต่คนดีแล้ว ธรรมะจึงไม่เคยสอนให้เรา ต้องเป็นคนดีทันที แต่ถ้าธรรมะสอนว่า แค่รู้เท่าทันใจตัวเองว่าวันนี้ยังไปไม่ถึงจุดที่ดีได้ก็เป็นธรรมะแล้ว วันนี้ ถ้าใจคุณยังหงุดหงิด ถ้ายังโกรธ ถ้ายังพูดไม่ดี ถ้ายังอดไม่ได้ที่จะน้อยใจ ไม่เป็นไรเลยครับ รู้แค่ว่า ฉันอยากเป็นคนดีแต่มันยากจัง การรู้เท่าทันตัวเองนี่แหละ คือก้าวแรกของความเป็นคนดีจริงๆ เพราะคนที่คิดว่าตัวเองดีแล้ว มักจะมองไม่เห็นสิ่งที่ตัวเองยังต้องเรียนรู้ แต่คนที่ยอมรับว่าอยากดีแต่ยังยาก คือคนที่พร้อมเปิดใจเรียนรู้ได้เสมอ คุณไม่ต้องเป็นคนดีตลอดเวลา คุณไม่ต้องเก็บอารมณ์เก่งที่สุดในโลก คุณไม่ต้องให้อภัยได้ทุกครั้ง คุณแค่ต้องไม่ทิ้งใจตัวเอง ไม่ซ้ำเติมตัวเอง ไม่ว่าใจจะเผลอแค่ไหน แค่พาใจกลับมาดีอีกครั้งได้ก็พอแล้ว พระพุทธเจ้าเคยสอนว่า บุคคลที่ละบาปไม่ได้แต่พยายามและนั่นคือผู้มีธรรม การพยายามเป็นคนดี แม้ยังทำไม่ได้เต็มที่ นั่นแหละคือธรรมะ นั่นแหละคือการปฏิบัติจริงๆ คุณรู้ไหมครับ ในโลกนี้ ไม่มีใครเป็นคนดีได้ตลอดเวลา แม้แต่พระอรหันต์ ก่อนที่ท่านจะดับกิเลสได้ ก็เคยล้มเคยผิดเคยล้า แต่ท่านไม่เคยหยุดเดินกลับมาสู่ใจตัวเอง วันนี้ ถ้าใจคุณยังเจ็บ ถ้าใจคุณยังโกรธ ถ้าใจคุณยังทำดีไม่ได้พออย่างที่ใจหวัง ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะความดีไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือทางที่เราเลือกเดินทุกวัน อย่ากลัวเลยครับ ถ้าวันนี้ยังเหนื่อย อย่าตำหนิตัวเองเลย ถ้าวันนี้ยังพลาด อย่าบอกตัวเองว่าฉันไม่คู่ควรกับความดี แค่คุณยังอยากดีกว่าเมื่อวาน คุณก็ดีพอแล้วสำหรับวันนี้ คืนนี้ ถ้าใจคุณยังสั่นไหว ขอให้คุณกอดใจตัวเองแน่นๆนะครับ บอกกับตัวเองเบาๆว่า ฉันก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่อยากเป็นมนุษย์ที่ดี ฉันพลาดได้ฉันล้มได้ฉันเหนื่อยได้ แต่ฉันไม่ทิ้งใจตัวเอง เพราะสุดท้าย ธรรมะแค่สอนว่า อย่าทิ้งตัวเองระหว่างทางของความดี คืนนี้ ขอให้คุณวางความคาดหวังลงก่อน ขอให้คุณให้หัวใจได้พัก และพรุ่งนี้เช้า ค่อยเดินต่ออีกนิด ด้วยใจที่อ่อนโยนต่อตัวเอง เพราะการอยากเป็นคนดีแม้มันจะยาก ก็คือความงามที่สุดของหัวใจมนุษย์แล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่า คลิปนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจจะเป็นคนดีเพิ่มขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย แล้วพบกันใหม่ในคลิปธรรมะต่อไป สวัสดีครับ